คำเตือนนะครับคำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ห้ามทำตามเด็ดขาด ต่อให้คุณจะทำได้จริง ก็ห้ามทำตามเด็ดขาดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ แปด ท่าเทพในหนัง Fast and Furious อันดับที่ แปด หักเห missile ถ้าคุณมีกล้ามแขนที่ทรงพลังดั่งแบล็กอดัม มันคงไม่ใช่เรื่องแปลกครับ ที่สักครั้งในชีวิตของคุณจะอยากลองหักเห missile ด้วยมือของตัวเอง ฉากนี้ไม่ยากนะครับ สิ่งที่ต้องมีเลยคือ หนึ่ง The Rock สอง แขนของ The Rock ครับ และรถสักคันนะครับ เพื่อให้ช่วยส่งแรงเปลี่ยนวิถีของ missile ครับ ท่าที่ เจ็ด ไบรอันกระโดด ท่านี้ไม่ยากนะครับสำหรับใครที่อยากทำตาม คุณควรมีฝีเท้าที่เร็ว ด้วยความที่รถบัสเนี่ยกำลังจะตกนะครับ คุณจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามันชันมากๆ งั้นคุณต้องมีการฝึกเดินชันมาด้วยนะครับ วิ่งขึ้นมาด้วยความเร็ว อีกสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ผู้หญิงสักคนที่ดิฟรถได้อย่างช่ำชอง และกะจังหวะได้อย่างแม่นยำครับ เพียงแค่นี้นะครับ คุณก็จะสามารถทำท่าไบรอันกระโดดได้แล้วครับ ท่าที่ หก นะครับ พุ่งทะลุเครื่องบินครับ ใครที่อยากเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับ แนะนำท่านี้เลยครับ ทำง่าย เป็นท่าพื้นฐานของ Dom Toretto นะครับ สิ่งแรกที่ต้องมีเลยคือ เครื่องบินที่กำลังจะตกครับ แนะนำว่าให้ใช้ปีกข้างซ้ายของเครื่องบินเนี่ยลงพื้นก่อนนะครับ ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ คุณที่อยู่บนเครื่องบินอาจจะตกใจตื่นเต้น แนะนำนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับ ตั้งสติครับ แล้ววิ่งหารถครับ เมื่อปีกซ้ายของเครื่องบินนะครับ ระเบิดแล้วแสดงว่าคุณนั้นทำถูกต้องตามขั้นตอนแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ใช้ประสบการณ์นิดหนึ่งนะครับ ขั้นตอนนี้ คุณต้องหาว่าส่วนไหนของเครื่องบินที่สามารถขับรถทะลุออกไปได้ ในกรณีตัวอย่างนะครับ เราจะเห็นช่องว่างเล็กๆ ที่ยืนยันได้แล้วว่าสามารถทะลุออกมาได้ครับ กาจังหวะดีๆนะครับ พอเรารู้สึกว่ากล้องจับมาที่เราแล้ว ก็ทะยานออกมาเลยครับ อย่าลืมม้วนเท่ๆอีกสักรอบนะครับ ให้เพื่อนๆตกใจเล่น ท่าที่ ห้า ลากตู้เซฟ ท่านี้เป็นท่าเฉพาะกิจนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตาม เพราะต้องใช้ผู้เล่นถึง สอง คนในการลากตู้เซฟนะครับ เพียงคุณและเพื่อนนะครับนำสายสลิงไปเกี่ยวไว้กับตู้เซฟที่หนักเป็นตันๆ แล้วขับรถออกไปครับ จริงๆประยุกต์ใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะลากรถลากเรือลากบ้านลากแม่งไปให้หมดนั่นเลยครับ ย้ำคำเตือนอีกทีนะครับ Single Player ไม่แนะนำนะครับ มีเพียงแค่ดอมหัวหน้าครอบครัวที่สามารถทำได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับ ท่าที่สี่ รถกระโดดร่ม ท่านี้ยากขึ้นมาอีกระดับนะครับ สี่อย่างที่สำคัญของท่านี้คือ รถ ร่ม เครื่องบิน และต้องไม่กลัวความสูงด้วยครับ ขั้นตอนง่ายๆเพียงสามปอเท่านั้นนะครับ หนึ่ง ปล่อยรถ สอง ปล่อยร่ม และ สาม ปลดร่มครับ ถ้าทำตามขั้นตอนนะครับ คุณจะไม่เป็นแบบนี้ครับ
อย่าเพิ่งไป มาช่วยทางนี้ก่อนใครก็ได้ จะลงกลางป่าแล้ว
ท่าที่สามนะครับ เฉียดเฮลิคอปเตอร์ ท่านี้ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ายากมากๆ ให้เฮลิคอปเตอร์นะครับ ยิง missile ใส่ตึก หรืออะไรก็ได้นะครับ ที่มันสามารถถล่มลงมาได้ จากนั้นนะครับ ขับรถด้วยความเร็วสุดไมล์ คุณจะเห็นทางเหินขึ้นครับ กะจังหวะดีๆนะครับ แล้วหยิบกระเป๋าขึ้นมาครับ จากนั้นนะครับ ให้ทะยานขึ้นไปสูงๆ และเฉียดไปที่เฮลิคอปเตอร์เครื่องนั้นครับ จังหวะนี้นะครับ แอบเอากระเป๋าห้อยไว้ด้วยนะครับ ซึ่งคำเตือนนิดนึงนะครับ ขาลงอาจจะเจ็บนิดนึงนะครับ ในระหว่างนั้นนะครับ ให้เพื่อนของคุณหยิบปืนแล้วยิงไปที่กระเป๋าที่ห้อยไว้นะครับ และก็จะเป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับท่าเฉียดเฮลิคอปเตอร์ครับ ท่าที่สองนะครับ โอ้โห ท่านี้เรียกได้ว่ายากมากนะครับ สี่สิ่งที่ต้องมีเลยนะครับ คือ หนึ่ง รถ Lykan Hypersport ครับ สอง ตึกสูงเสียดฟ้าที่เรียงกัน สาม ตึก สาม ปืนที่สามารถยิงลูกระเบิดได้ ไม่แนะนำปืนฉีดน้ำนะครับ เพราะว่ามันจะเปียก อย่างสุดท้ายเลยคือหัวใจครับ ท่านี้ยากเกินไปนะครับ งั้นผมขอยกเคสของหัวหน้าครอบครัวเป็นตัวอย่างนะครับ อ้อ ลืมบอกไป ท่านี้นะครับ ใช้ สาม คนนะครับ สอง คนบนรถ หนึ่ง คนบนตึก ขั้นตอนแรกนะครับ คนขับต้องใจถึงมากๆนะครับ เตรียมจะขับพุ่งทะยานทะลุตึกออกไป แล้วคนที่นั่งข้างๆจะพูดว่า
ดอมรถบินไม่ได้
อย่าไปฟังนะครับ ขับต่อไป เพื่อนอีกคนนะครับที่อยู่บนตึกใส่กระสุนให้พร้อมนะครับ เมื่อตัวรถทะลุออกจากตึกไปแล้วนะครับ เพื่อนคนที่สาม กาจังหวะดีๆนะครับ จังหวะนี้สำคัญมาก ยิงลูกระเบิดออกมาที่รถครับ เพื่อส่งแรงไปให้ไกลกว่าเดิม เมื่อเข้ามาที่ตึกที่สองนะครับ ลองเช็คเบรกดูครับ หันไปบอกข่าวดีกับเพื่อนคุณด้วยครับ
เบรกหายไงนะ
จากนั้นนะครับ เพื่อนของคุณจะเริ่มคราฟรถนะครับ คุณไม่ต้องสนใจนะครับ พอเข้ามาตึกที่สามนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ กะจังหวะดีๆ แล้วกระโดดลงจากรถมาเลยครับ ท่าที่หนึ่งหัวหน้าโบยบินท่านี้เป็นท่าต้องห้ามนะครับเพราะสิ่งที่ต้องเตรียมคือรถถังสลิงรถที่พังยับเยินและแฟนสาวสุดสวยของคุณครับขั้นตอนแรกนะครับนำรถที่พังยับเยินเชื่อมสลิงไว้กับรถถังครับและให้มันตกลงไปข้างล่างจากนั้นให้แฟนสาวของคุณเนี่ยขึ้นไป standby บนรถถังครับในเวลาเดียวกันนะครับคุณต้องออกมาเซตท่าพร้อมที่จะพุ่งไปกอดแฟนสาวของคุณนะครับและถ้าคุณทำตามขั้นตอนทุกอย่างนะครับรถที่พังยับคันนั้นนะครับจะไปกระแทกเข้ากับตัวสะพานทำให้รถถังเนี่ยหยุดชะงักทันทีครับสำหรับคนที่ทำผิดขั้นตอนนะครับกลับเข้าไปในรถนะครับเพื่อคุณและแฟนสาวของคุณจะได้ไม่รับอันตรายนะครับแต่ถ้าคุณทำถูกวิธีแล้วนะครับแฟนสาวของคุณเนี่ยเหินมาแล้วคุณต้องหักรถไปให้สุดนะครับแล้วเกร็งหน้าท้องแล้วพุ่งไปโอบกอดแฟนสาวของคุณเลยครับไม่ต้องห่วงไปนะครับสำหรับใครที่กลัวกระแทกเพราะถ้าคุณทำถูกวิธีนะครับจะมีรถมารอรับทันทีครับ ก็โรแมนติกดีนะครับแต่ก็อย่าไปทำตามกันนะครับอย่าไปทำตามทุกท่าทุกขั้นตอนนั่นแหละครับ